พี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังตามหา Altis หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ซี เอ็น จี ตัวนี้บอกเลยมีมาให้พี่เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา ภายนอกสวยภายในหรูหรา พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรุ้งอีกแล้วนะคะ ในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะ วันนี้รุ้งจะพาพี่ๆมาแปลกแนวนิดนึงนะคะโฉมเหมือนกันกับตัว Altis ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็น Altis หนึ่งจุดหก อี นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัว ซี เอ็น จี นะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหาอยู่นะคะ เข้ามาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยรถสวยๆแบบนี้นะคะ น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะ บอกเลยราคาโคตรดีเลยพี่ๆขาราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน บาทต่อเดือน พี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังตามหา Altis สวยๆแบบนี้อยู่นะคะ อย่าพลาดเลยนะคะพี่ๆ หรือจะติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า ก็ได้นะคะอ่ะวันนี้เราจะพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะ เรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าอ่าบอกเลยรถที่นี่มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ด้านหน้านะคะนี่ให้ดูเลย โครเมียมสองเส้นตัดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาโลโก้โครเมียมด้วยนะสำหรับคันนี้พี่ดู ทรงภายนอกดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ภายในเรียบหรูดูสะอาดสะอ้านนะคะ ดูสบายตามากๆเลยนะคะพี่ๆ แล้วดูไฟไฟหน้าอันนี้นึงขออภัย ไฟหน้านะคะนี่พี่ดูเลย ไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟ multi-reflector ค่ะ พี่ขาดวงยาวๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้บอกเลยพี่ ภายนอกสวยภายในสวยเหมือนกันนะคะพี่ขาไฟก็ได้ไฟแบบ multi-reflector แจ๋วๆแบบนี้เลยใสๆเลยนะคะพี่ไม่มีรอยเออขีดข่วนหรือว่ารอยร้าวรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆรถที่นี่เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะรับประกันเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไม้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะอ่ะมาดูกันที่นี่เลย กันชนหน้านะคะสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาบอกเลยมันตัดดีไซน์ได้ดีมากเลยนะคะสำหรับคันนี้คุ้มๆกันไปเลยนะคะอ่ะเรามาดูที่นี่เลย นี่ โป่งซุ้มล้อนะคะพี่ๆนี่โป่งซุ้มล้อนี่ไม่มีรักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆขาดูได้เลย บอกแล้วเลยที่นี่รับประกันเลยนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไม้กอไม้แน่นอนนะคันนี้นะคะล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะพี่จ๋าได้ดิสเบรกหน้าหลังล้ออลลอยสี two-tone นะคะน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขารถคันนี้บอกเลยสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ยางพี่ได้ยางปีใหม่ด้วยนะยางพี่ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะนี่ยางได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะซุ้มโช้คนะดูได้เลยนี่ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ ครบๆถ้วนๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะพี่ๆคันนี้บอกเลยพี่สวยจริง กระจกมองข้างนะคะ ดูได้เลยนี่ สันเหลี่ยมคมอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะกระจกมองปะกระจกมองข้างเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับคันนี้คุ้มๆกันไปเลยนะคะ ขอบด้านข้างนะพี่ๆนี่ โครเมียมหนึ่งเส้นตัดด้านล่างประตูนะคะ ขอบกระจกนะแบบนี้สวยมากเลยนะคะ พี่ดูพรีเมียมอ่ะมาดูที่มือจับนะจ๊ะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะพี่ๆภายในกันนิดหนึ่งมา นี่ ภายในสวยๆเลยค่ะ พี่ขาดูได้เลยนี่ นี่นะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ขาเรามาเริ่มจากฝั่งประตูก่อนเลยนะ ฝั่งประตูนะคะพี่มีเอ่อช่องเก็บของเล็กๆให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วก็มีช่องใส่ขวดน้ำให้พี่ๆแล้วนะคะแล้วก็ดูนี่ คอนโซลหน้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ขามีแอร์วงกลมบอกเลย กระจายความเย็นได้โคตรดีนะคะ คอนโซลหน้าตกแต่งด้วยสีดำด้านสลับสีเบจนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะผ้าสีเบจสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ขาบอกเลยนุ่มๆเลยนะเนี่ย นุ่มๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่ชอบนะ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้านะคะ แล้วก็นี่ดูได้เลยที่พักเท้ากว้างๆแบบนี้นะคะ เสาบีค่ะ นี่ เสาบีสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ขาน็อตทุกตัวนะคะไม่มีขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่ชอบ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้านะพี่ เดี๋ยวเบอร์จะขึ้นให้เป็นระยะระยะด้านล่างนะคะ เรามาดูที่ด้านหลังนิดหนึ่งมา นี่ อันนี้เป็นในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ พี่ๆนี่ดูได้เลย เบาะเหมือนกันเลยนะคะเบาะสีครีมนะคะสีเบจสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเบาะผ้านะ แล้วก็ตรงกลางมีที่เสียบสาย ยู เอส บี ให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะสองที่เลยนะ บอกเลยโคตรคุ้ม กระเป๋าจิงโจ้มีให้หนึ่งเออหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีที่เก็บของเล็กๆนะคะ ให้สองที่แล้วก็มีที่เก็บขวดน้ำให้ด้วยนะคะ บอกเลยคันนี้คุ้มๆเลยนะจ๊ะอ่ะมาดูกันที่ด้านหลังนิดนึงนี่ นี่ด้านหลังนะคะพี่ขาดูจากด้านหน้าเลยเซ็นเซอร์เออดูจากด้านหลังได้เลยนะคะเซ็นเซอร์ถอยสองจุดมีให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะมีโครเมียมตัดหนึ่งเส้นนะคะโลโก้เป็นเออโลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมด้วยเช่นกันนะคะไฟท้ายนี่ให้ดู นี่ใสๆแบบนี้เลยนะคะไฟท้าย แอล อี ดี ลายไกด์สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ขาดวงโตๆสีแดงจัดๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยคันนี้สวยมากๆเลยนะทุกอย่างโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะพี่ขารับประกันเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไวมาแน่นอนนะที่นี่รับประกันเลยนะคะเราไปดูที่ด้านหลังนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอ่ะรุ่นนี้อาจจะต้องไปเปิดที่ด้านหน้าเดี๋ยวหนูพาไปเปิดนะคะพี่ขามาเลยอ่าเดี๋ยวขออนุญาต นี่เปิดด้านหลังกันนะคะบอกเลยพี่ๆพี่จะได้รถที่คุ้มค่าคุ้มราคาราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองพี่พี่ได้รถคันนึงไปขับไปสวยๆหล่อๆเลยอ่าด้านหลังนะคะนี่ พรมสักหลาดดูได้เลยพี่สะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่คันนี้บอกเลยนี่ โอ้ขออภัยนะคะ ปึ้ง นี่ ยางอะไหล่มีให้ครบๆแบบนี้นะคะแม่แรงมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขาซีลทางมะพร้าวสีครีมไข่สีเดิมๆจากศูนย์แน่นอนซ้ายขวานะคะเหมือนกันเลยนะนี่ บอกเลยพี่ตรงนี้เป็นตัวถังนะคะพี่บอกเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะดูโครงสร้างนิดนึงนี่ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับนะคะสีสวยๆแบบนี้สีแท้สีเดิมนะคะนี่ดูได้เลยอ่านี่ ไฟไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนนะจ๊ะนี่ อ่าไฟแท้ไฟเดิมทุกอย่างเดิมๆนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขันไขขยับสำหรับคันนี้นะลุงว่าสวยราคาดีนะคะคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะอ่าเราไปดูที่ฝั่งคนขับกันนิดหนึ่งนะคะอ่าปะปะ ปึ้งฝั่งคนขับนะคะจะเป็นแบบนี้เลยพี่ๆนี่ให้ดูนิดนึงนะคะ อ่านี่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขามาดูปุ่ม Traction Control เออใช่ค่ะปุ่มขออภัยปุ่ม Traction Control กระจกออโต้หนึ่งบานนะคะควบคุมกระจกสามบานนะจ๊ะพี่จ๋าเอ่อที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะจะอยู่ตรงนี้เลยนะมีแอร์ด้านบนให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขาแล้วก็นี่พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะพี่ขาเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะเปลี่ยนวิทยุได้นะคะพี่ขาแล้วก็ให้ดูนิดหนึ่ง แอร์นะคะนี่ คอนโซลกลางแอร์ได้ manual นะพี่มีวิทยุแยกมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะใส่ ซี ดี ได้ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะแล้วก็แอร์ manual เนาะนี่เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะพี่ขามีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะสองช่องเออขออภัยช่องเก็บแก้วน้ำนะคะแล้วก็มีช่องเก็บของอยู่ตรงกลางให้แล้วนะคะเรียบร้อยคันนี้มีที่เสียเออเขาเรียกว่าอะไร ที่ปรับอุณหภูมิอะไรอยู่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะคันนี้บอกเลยพี่ได้คือคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะคะคันนี้กุญแจเป็นแบบนี้นะคุณพี่นี่มา อ่า บอกเลยพี่เงียบๆแบบนี้เลยนะคะแอร์เปิดแล้วเรียบร้อยมันเลยเย็นนะคะพี่คะคันนี้คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะทุกอย่างนะคะปุ่มทุกอย่างใช้ได้ปกตินี่ดู นี่ เลื่อนปกติได้เลยนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะปิดเสียงได้นะแล้วก็คันนี้พี่อันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะพี่ขาไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่ๆเลยพี่นี่ให้ดูเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะพี่ขาเป็นขั้นบันไดให้สวยๆแบบนี้เลยนะหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขามีช่องเก็บของกระจุกกระจิกเล็กๆตรงนี้ให้ด้วยนะสำหรับคันนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะพี่ขาเหมาะกับการใช้งานแบบ ใช้งานแบบประหยัดประหยัดนะพี่ใช้ได้ทั้งน้ำขออภัยใช้ได้ทั้งน้ำมันเนี่ยแล้วก็ ซี เอ็น จี นะจ๊ะพี่จ๋าบวกกันไปเลยคันนี้ได้คุ้มๆไปเลยนะคะป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่านะคะว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะจ๊ะไปกันเลย มาค่ะพี่ๆเรามาดูกันที่ห้องเครื่องต่อเลยนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูเลยรับประกันอยู่แล้วนะคะรถที่นี่ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไม้นะคะรถที่นี่สวยๆเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าดูได้เลยนี่ นี่โครงสร้างทุกอย่างเนี่ยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับนะคะ สาม อาร์ สาม แอล มีให้ครบๆแบบนี้นะคะนี่ไฟแท้ไฟเดิมนะน็อตทุกตัวไม่มีขันไขขยับนะคะ ไม่มีรอยประแจขันแน่นอนนะคะนี่ดูฝากระโปรงนะคะ สวยๆแบบนี้สันเหลี่ยมคมอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน บาทต่อเดือน พี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะ นี่ สาม แอล นะ นี่ให้ดูกันเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่สนใจนะคะ คันนี้ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะคะ พี่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ พี่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะ วันนี้รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ พี่แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ